ฉันผิดแหละ
สวัสดีค่ะรีวิวอินดี้
เล่า story ตั้งแต่เป็นนักเรียน
by สาวอุดรนะคะวันนี้เรามาเจอกับ
เริ่มละ
เจ้าของร้าน cafe in law ค่ะทุกคนนี่นะคะชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ไม่มีเตรียม ไม่มีเงินเตรียมนะคะ
สวัสดีค่ะชื่อฝ้ายค่ะ
ชื่อฝ้ายนะคะน้องฝ้ายค่ะ
ไม่ทันตั้งตัววันนี้แต่งตัว
<laughs>
พี่ปุ้ยชอบเรียว
ใช่ชอบชอบชอบเรียวๆมาลอง
เรียวมาก ค่ะ
ๆแอบแอบแอบ
เล่าที่มาที่ไปของร้าน cafe in law ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
จริงๆแล้วอ่ะคนที่ก่อตั้งร้านคาเฟ่รอจะเป็นพี่อีกคนนึงนะคะแต่พอดีอันนี้ร้านใหม่ขยายขึ้นมาเราก็เลยมาช่วยกันค่ะแต่ตอนแรกก็คือเป็นพี่อีกคนนึงเขาเป็นทนาย
อืม อืม
ค่ะพี่แกเป็นทนายแล้วก็ชอบชอบทำขนม
อ๋อผู้หญิงผู้ชายคะ
ค่ะ ผู้หญิงค่ะก็เลยแบบก็เลยก็เลยเปิดร้านชื่อร้านก็เลยเป็นคาเฟ่รอรอรอที่คือแบบรอเยอะ
ผู้หญิงอ๋อ อืม อ๋อ
เป็นทนายใช่
ใช่ ถือว่าเป็นคาเฟ่ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
คาเฟ่เราก็คือคาคาคาเฟ่ในแบบสำนักงานกฎหมายอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่าโอ้ยชื่อเก๋เนาะชื่อเก๋
ก็เลยจะเห็นว่ามีมีหนังสือเยอะเยอะๆใช่
เออเอออืม
ถ้าเคยถ้าเคยไปที่ร้านเดิมอะค่ะก็จะเป็นแบบมีหนังสือเยอะมากหนังสือกฎหมาย
ค่ะ แล้วร้านเดิมยังอยู่อยู่ป่ะคะตอนนี้
ไม่ค่ะย้ายมาที่นี่หมดเลยค่ะ
อ๋อปิดเลยตอนนั้นปิดตัวเลยก็มานี่
ปิดเลยค่ะย้ายมาที่นี่เลยแล้วเราก็ขยาย ขยายคือหมายถึงว่ามีลายอาหารเพิ่มขึ้นมา
อืมดีจังเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะตอนแรกก็
ที่เดิมที่นี่เป็นอะไรนะคะ
ค่ะ ที่นี่จริงๆแล้วเดิมเดิมก็เป็นบ้านบ้านปกติอะค่ะแต่ว่าก็มีสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวค่ะเคยเคยมาเช่าอยู่ที่นี่
พื้นที่ตรงเนี้ย อืม ค่ะ อืม แล้วเขาก็ยกเลิกเช่าอย่างเงี้ยเหรอคะ
เขาน่าจะย้ายออกไปเป็นสร้างสำนักงานใหม่อะค่ะ
อ๋อ
ใช่ก็เลยตรงนี้ก็ว่างลงเราก็เลยมาต่อ
พอดีเลย
ก็
อ๋อ
เนาะ
renovate ใหม่หมดเลยค่ะ
อุ้ยดีจังเลยคือใช้โครงเดิมหรือเปล่าคะหรือว่า
เป็นโครงสร้างเดิมค่ะหมายความว่าพื้นเดิมเสาเดิมแต่ว่าพวกกำแพงผนังต่างๆกับเพกับตกแต่งเพดานอะไรพวกเนี้ยเราทำใหม่หมดเลย
พื้นเดิม
อ๋อเหรอ
ฝ้ายแกบอกด้วยว่าเอาของมาจากไหน เห็นใน เฟซบุ๊กใช้
ไม่ใช่
โฆษณาให้เพื่อน
<laughs>
โฆโฆษณาให้เพื่อนก็ติดต่อคือจะเห็นว่าเป็นงานไม้ก็ติดต่อโรงไม้ของเพื่อน
ด้วย
อ๋อแล้วออกแบบใครเป็นคนออกแบบคะ
ค่ะ ออกแบบนี้จะเป็นพี่เจ้าของร้านนะคะ
อ๋อ
ที่ที่เป็นทนายอะค่ะพี่เชอรี่
ออกแบบเองเลย
ใช่ค่ะแกออกแบบเอง
อุ้ยนึกว่าแบบใช้สถาปนิกหรืออะไร
ก
นันทนากร็มัณฑนากร
ก็มีปรึกษากับเพื่อนที่เป็นสถาปนิกด้วยค่ะ
อ๋อ
มันเลยไม่เหมือนใคร
เออเออดีดีเนาะอันนี้เขาเรียกสไตล์อะไรคะ
อืมอันนี้เป็นผสมจริงๆจะมีความเป็น
ผสม มินิมอล
มินิมอลเป็นญี่ปุ่นหน่อยๆ
โมโมจิ
ใช่ค่ะประมาณนั้น
เจเจแปน
แต่แต่ไม่ได้โดดไปทางไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าใช่อืมแล้วก็มีมีความเป็นไทยด้วยนะ เออ ด้วย
แต่เป็นน่ารักน่ารักจริงๆเราคือมานั่งทำงานได้เพราะว่าหลายๆจุดในร้านเราอะค่ะเราจะมีปลั๊กไว้ให้
ค่ะ
ก็คือสามารถมาทำงานได้หรือว่าถ้าเกิดว่าเออจะมีประชุมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะชั้นสองจะจริงๆมันไม่ได้มีห้องปิดนะเนาะแต่ชั้นสองก็คือถ้าเกิดมาหลายท่านประมาณสักยี่สิบสิบยี่สิบท่านอย่างเงี้ยเราจัดให้เป็น
ค่ะ
private เลยข้างบน
อ๋อก็จองเป็น private ได้เลยเนาะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เปิดแปดโมงครึ่งถึงสองทุ่มค่ะแต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นรายอาหารจะเปิดสิบเริ่มเสิร์ฟสิบเอ็ดโมง
เด็ดโม
อ๋อถ้าเกิดอาหารก็ต้องมากินเที่ยงนะคะแล้วก็ทานทานเย็นได้เลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ สามารถติดต่อเข้ามาในเพจของคาเฟ่รอหนีเขาจะนะติดต่อในเพจของคาเฟ่รอได้เพื่อที่จะจองจองโต๊ะหรือว่าสั่งอาหารล่วงหน้าได้
อ่า
มีราครับแบบจัดนี้ไหมเขาเรียกอะไรนะพี่ปุ้ยมัน
อ๋อ ค่ะ เบรก
จัดเบรกอะไรอย่างเงี้ย
จัดเด็กตอนนี้กำลังคุยคุยกันอยู่เพราะว่าอยากทำเหมือนกัน
อ๋ออุ้ย
ค่ะกำลังคุยคุยกันอยู่
อาหงอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
จะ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 ทำทุกอย่างเลยเหรอคะ <laughs> จะไม่ให้ร้านอื่นเลยใช่ไหมคะ
อันนี้เราก็แบ่งแบ่งกัน
อ่า
<laughs> ค่ะ
คือปกติน้องฝ้ายเนี่ยคือทำที่นี่ full time เลยไหมคะหรือว่ามีงานประจำอะไรไหม
จริงๆปกติแล้วอ่ะฝ้ายทำงานอยู่
แกเล่าไป
<laughs> เราเราอ่ะ
แกเล่าไปฉันเล่ามาแล้วนิดนึง
อ๋อเหรอจริงๆแล้วอ่ะฝ้ายทำงานที่ระยองค่ะแต่ว่าคนเนี้ย
อ่า เกี่ยวกับอะไรคะเกี่ยวกับอะไร
เป็นทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมพวกปิโตรเคมีอะค่ะ
ปิโตรเคมีไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับคาเฟ่
แต่เราชอบทำอาหารและขนม
อ๋อ อ๋อ
ใช่อย่างนี้หมดไปแล้ว
อ่ะ คนละเกลี้ยงเลยค่ะดูหลักฐาน
มัทฉะโรอันนี้คือเป็นเป็นตัวใหม่ที่ฝ้ายเอาเข้ามาเอง
ไม่แล้วแก ของฉันสองอันเลยนะเนี่ย
อ๋อชอบทำอาหารแล้วทีนี้ไปไปศึกษาเองหรือว่าเรียน
ใช่ค่ะ
พี่กินหรือยัง
หรือว่าอะไรไหมคะถ้าเกิดชอบทำ
ก็มีทั้งทำตาม
จะหมดแล้วนะ
YouTube
ค่ะ
ก็มีหรือว่าไป take course ก็มีค่ะ
ชิมชิมอื
แล้วก็
ม
บางตัวเราประยุกต์เองค่ะ
อืมแล้วทีนี้ตอนนี้คือไม่ได้อยู่ระยองแล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่
กลับมาอยู่ที่นี่ทำช่วยช่วยดูร้านเต็มตัวค่ะ
เต็มตัวเลยก็ออกออกจากที่งานที่งานประจำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เออต้องออกมาอยู่นี่เลย
คือคือต้องออกแล้วค่ะเพราะทุกคนคะเต็มร้านเลยค่ะเนี่ยค่ะ
อืม
ลูกค้าเต็มร้านเลยนะคะต้องมาดูแลแล้วก็คือได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเนาะ
เป็นหนูหนูออก
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะไม่เบื่อเลยเนาะ
ก็มีความสุขดีค่ะ
มีความสุขนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยตรงตรงเนี้ย มันมันเป็นครัวเปิดแบบเนี้ยก็คือตั้งตั้งใจเพื่อที่จะยังไงคะ
ตั้งใจเอออันเนี้ยค่ะที่เป็นห้องกระจกจะเป็นห้องเบเกอรี่ตรงเนี้ยเราตั้งใจจะทำขนมโชว์เลยแล้วก็จริงๆคือคิดไว้ว่าถ้าถ้าเกิดว่าร้านอันนี้คือเราเพิ่งเปิดใหม่อะเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าร้านอยู่ตัวค่ะ
มันต้องมี story
ค่ะ
เราจะเปิดเป็น
สอนเหรอ
private class ใช่สอน
อ๋อนั่นไงสมมุติว่าแบบมีนักท่องเที่ยวเข้ามา
อ่า
มีนักท่องเที่ยวมาจะ take course
ใช่ใช่
อ่าอย่างนั้นเลยนะทุกคนที่นี่นะ
จะสอนสอนทำเบเกอรี่ค่ะแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้
อ่า
อร่อยจริง
ก็คือกำลังทำแผนกันอยู่
อ๋อ
อืม
ยังยังไม่ได้เปิดสอน
อุ๊ย
อยากมาทำด้วย
งานงานไม่ใหญ่แน่นะวีอืม
มาเลยจ้ะ ไม่ใหญ่ค่ะกรุบกริบน่ารักน่ารัก
เออน่ารักกุบกิบมากคือทุกอย่างเอาหมดเลยนะคะ
ค่ะ ก็จะสอนคิดคิดว่าที่จะสอนคือจะสอนตั้งแต่พื้นฐานของของของการทำขนมเลย
อืม
อืมค่ะก็จะมีคอร์สหลายๆอย่างนะคะเดี๋ยวขอให้ที่นี่ลงตัวก่อนนะคะในส่วนของสาขาใหม่ที่นี่ตรงนี้เนี่ยเปิดมากี่นะมากี่เดือนแล้วคะเปิดมานานหรือยัง
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ขอให้ลงตัวก่อน เออเปิดวันที่เปิดวันแรกยี่สิบเอ็ดธันวาค่ะ
ยี่สิบเอ็ดธันวา
หกห้า
อุ้ยนี่เพิ่งจะผ่านไปไม่เท่าไหร่เอง
เพิ่งเปิด
แล้วก็หลายๆคนก็ยังไม่เคยลองมาทาน ต้องกลับมาทานเนาะเพราะว่าลอ่งทานแล้วอร่อยมากจริงๆ
ใช
signature เค้กที่มาถึงนี่ต้องลองคืออะไรคะ
เอ่อเค้กที่นี่นะคะ signature จะเป็นเค้กนางฟ้ากับพายปีศาจ
ก็คือหมดไปแล้วจ้าเค้กนางฟ้า
พายปีศาจ
พายปีศาจ
ที่เป็นดั้งเดิมของร้านเลยนะคะแล้วก็
อ๋อ
อืม
ตัวอันเนี้ยที่ตุกกำลัง
เนี่ยอร่อยอันเนี้ย
กำลังอร่อยอร่อยอยู่เนี่ยเป็น carrot cake ซึ่งจริงๆแล้วอะหลายๆร้านก็จะมี
ใช่อร่อย
carrot cake เหมือนกันแต่ว่าที่ร้านเราก็คือ
อร่อยอร่อย ใส่ธัญพืช
เราใส่ทุกอย่างเต็มที่มากแล้วก
อร่อย
อ๋อ
็
อืม
คืออร่อยจริง
มันฉ่ำ
อร่อยมากค่ะ
<laughs> ต้องมาลองดูนะคะมันแบบ
มันแบบมัน มันไม่ฝืดไม่
อร่อยอร่อย
มันอร่อยมากมันจะไม่เหมือนร้านอื่น
แห้ง
อ่ะแล้วทีนี้ในส่วนของเครื่องดื่มล่ะคะแนะนำอะไร
อืม
โอ้เครื่องดื่มเราเยอะมาก
ค่ะ
จริงๆที่เนี่ยนะคะจะมีถ้าถ้าเป็นในรายกาแฟก็จะมีเป็นเอ่อตัวกาแฟส้มกาแฟเลมอนอันเนี้ยค่ะจะเป็นจะเป็นสูตร
อืม ค่ะ
กินเลย
เฉพาะของทางร้านเราค่ะต้องลองมาชิม
ค่ะ อ๋อ กาแฟส้มแล้วก็ในส่วนของอาหาร
อาหารก็คือ
พิสูจน์ไม่ได้เลยว่ากินอะไร
มันแบบว่าหายไปแล้ว
<laughs> นี่พิสูจน์แล้วนะ
พิสูจน์ไม่ได้เลย
เออมันจะมีตัวข้าวผัดรถไฟหรือว่าสปาเกตตี้คุณหนูอย่างเงี้ยค่ะ
สปาเกตตี้คุณหนูอ่า
ใช่จะเป็นแบบรสชาติกลมกล่อม
อ่า
เออเบาๆเพื่อให้เด็กทานได้ค่ะแล้วก็จะมีพวกตัวข้าวไข่ข้น
ค่ะ อืมข้าวไข่ข้น
ข้าวไข่ข้นต้มยำกุ้งอร่อย นะคะ
มี Delivery ยังคะ
มีค่ะสาสามารถสั่งได้ทางเออตัวไลน์แมน
ไลน์แมนนะคะ
แต่แกบยังไม่มี
แกร็บก็มีนะ
เอ้าเหรอ
มีกัน
ทำไมหนู search แกบไม่เจอ
Grab ก็มี
ไม่เจอหรอ
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อน
ขึ้นขึ้นเดี๋ยวเข้าไปดูแล้วก็เปิดทุกวันด้วยใช่ไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะตอนนี้ยังไม่มีวันหยุดแต่ว่าเออปลายเดือนนี้อาจจะต้องเซตวันหยุดให้น้องๆเขาหน่อยเพราะว่าช่วงปีใหม่เราไม่ได้หยุด
เปิดทุกวัน โอ้ปีใหม่คนเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ก็เลยต้องหยุด ใช่ค่ะก็เลยแบบปีใหม่ก็เลยเปิดตลอดเลยก็เลยเดี๋ยวสักปลายเดือนมกราค่ะจะหยุดสักสองสามวันเพื่อให้พนักงานของเราได้พักผ่อน
สุดยอด โอ้สุดยอดเลย
ได้ชาร์จพลังแล้วก็มาสู้กันต่อค่ะ
ก็รู้สึกว่าแบบเวลาคุยกับน้องฝ้ายรู้สึกถึงความแบบว่าความสุขในการทำงานเราทำยังไงให้แบบทำงานอย่างมีความสุขอย่างแรกก็คือต้องทำในสิ่งที่เรารักด้วยใช่ไหมคะอยากให้น้องฝ้ายฝากอะไรให้กับเหมือนกับแฟนเพจหน่อยค่ะว่าแบบอยากฝากอะไรก็ได้อะ
ใช่
เล็กๆน้อยๆเอง
<laughs> ค่ะก็คือ
ไทยอินก็ได้
หลายๆท่านก็คงได้เอ่อลองชิมเค้กของ cafe in Law มาแล้วนะคะเพราะว่าร้านเดิมเราเนี้ยเปิดมาจะเก้าปีแล้วค่ะตอนนี้เรามาเปิดร้านใหม่เนาะก็มีเค้กตัวใหม่ๆเข้ามาด้วยแล้วก็เค้กเดิมที่อร่อยเราก็ยังมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ก็ฝาก ทุกท่านเข้ามาชิมได้นะคะ
ค่ะขอบคุณน้องฝ้ายมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเกิดอยากเห็นน้องฝ้ายมาที่ cafe in law ก็ห้องนี้เลยนะคะทุกคน
ห้องเบเกอรี่ตอนนี้จะรกนิดนึงเพราะว่ากำลังทำสูตรกันอยู่
ห้องเบเกอรี่ ค่ะวันนี้ก็อร่อยอร่อยมากๆนะคะขอบคุณนะคะที่ได้มาเยี่ยม
ค่ะ
cafe in law นะคะน่ารัก
ขอบคุณมากค่ะ
มาทีไรก็รู้สึกแบบอยากมีแบบนี้บ้างเนาะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกๆคนนะคะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ
นี่คือเคยเป็นอะไรมาก่อน
อันนี้คืออะไรก็ลองดูสิคะพิสูจน์กันค่ะมันคืออะไรเมนูอะไรนะคะ แล้วก็นี่นะคะอันนี้เป็นเพื่อนน้องปุ๊กนะคะ
อันนี้ก็ไม่รู้
ไปแล้วนะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ดีไหมดีไหมอันนี้ดีไหม
subscribe ให้ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบา
บอกว่า
ย